สวัสดีครับ นายพลดูเลยครับ
สุขสันต์วันแม่ นายพล ดูเลย สวัสดีครับ นิวไฮต่อเนื่อง รถไฟฟ้าสายสีม่วง ผู้โดยสารพุ่ง แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสอง คน เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนหยุดยาววันแม่ วันนี้วันแม่แล้วนะครับผม กรมรางเผยวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันทำงานสุดท้ายก่อนหยุดต่อเนื่องวันแม่แห่งชาติ รถไฟฟ้าสายสีม่วง มีผู้ใช้บริการทำสถิติสูงสุดอีกครั้ง ตั้งแต่เปิดให้บริการ อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสอง คนต่อเที่ยว ผลนโยบายค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสาย ช่วยหนุนนะครับ ก็มีสายสีแดง สีม่วงนะครับ ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับ นายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ อธิบดีกรมขนส่งทางราง เปิดเผยว่า เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายฉลองรัชธรรม สายสีม่วงนะครับ จำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสอง คนต่อเที่ยว สูงสุดตั้งแต่เปิดให้บริการมาก็นิวไฮเลยนะครับผม และหลังจากมีนโยบายอัตราค่าโดยสารสูงสุด ยี่สิบ บาท ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยก่อนหน้านี้มีผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายฉลองรัฐ สายฉลองรัชธรรม สายสีม่วงนั่นนะครับ น้องอัญชันมะนาวนะครับ สูงสุดครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปดหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบเก้า คนต่อเที่ยว สำหรับวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันทำงานก่อนวันหยุดต่อเนื่องวันแม่แห่งชาติ มีผู้ใช้บริการระบบรางรวม หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด คนต่อเที่ยว ประกอบด้วย หนึ่ง รถไฟฟ้าระหว่างเมืองของรฟท.ให้บริการเดินรถ สองร้อยสิบสอง ขบวน มีผู้ใช้บริการ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คนต่อเที่ยว แบ่งเป็นขบวนเชิงพาณิชย์ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสี่ คน เที่ยวและขบวนรถเชิงสังคม หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ คนต่อเที่ยวนะครับ สอง รถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หนึ่งล้านเจ็ดแส หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนต่อเที่ยว ประกอบด้วย รถไฟฟ้า Airport Link นะครับ Airport Link ให้บริการ สองร้อยยี่สิบสอง เที่ยว วิ่งนะครับรวมเสริมอีก เจ็ด เที่ยววิ่งนะครับ จำนวน แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คนต่อเที่ยว รถไฟฟ้าสายสีแดงให้บริการ สองร้อยเก้าสิบสี่ เที่ยววิ่ง จำนวน สี่หมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสาม คนต่อเที่ยว รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับให้บริการ สามร้อยยี่สิบเอ็ด เที่ยววิ่ง รวมเสริมอีก สาม เที่ยววิ่งนะครับ จำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสอง คนต่อเที่ยว สูงสุดตั้งแต่เปิดให้บริการเดินรถไฟฟ้าสายสีม่วง ซึ่งครบรอบ แปด ปีการเปิดให้บริการเดินรถ สายสีม่วงหรือสายฉลองรัชธรรมเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับหรือสายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงินไม่ใช่สีม่วงนะครับรถไฟฟ้าสายเฉลิมรัชมงคล สายสีน้ำเงินนะครับให้บริการ ห้าร้อยสาม เที่ยววิ่ง รวมเสริมอีก ยี่สิบสาม เที่ยววิ่ง จำนวน ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนต่อเที่ยว รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวสายสุขุมวิทและสายสีลม ให้บริการ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เที่ยววิ่ง จำนวน แปดแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนต่อเที่ยว รถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีทองให้บริการ สองร้อยสิบเก้า เที่ยววิ่ง จำนวน เก้าพันสามร้อยสามสิบสี่ คนต่อเที่ยว รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ให้บริการ สองร้อยเจ็ดสิบหก เที่ยววิ่ง จำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้า คนต่อเที่ยว รถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู ให้บริการ สองร้อยเจ็ดสิบหก เที่ยววิ่ง จำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ คน ต่อเที่ยว นะครับผม นายพิเชษฐ์กล่าวว่าที่ผ่านมากระทรวงคมนาคม ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดระบบฟิลเตอร์ เพื่ออำนวยความสะดวกและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ป้อนผู้โดยสาร ให้กับระบบรางตามจุดต่างๆที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีแดง ภายหลังจากที่มีการปรับค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสายแล้วพบว่า มีปริมาณผู้โดยสารใช้บริการในปริมณฑลในประมาณนะครับขอโทษนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับผม เนื่องในโอกาสวันเฉลิม พระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บรมราชชนนีพันปีหลวง และถือเป็นวันแม่แห่งชาติ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกับผู้รับสัมปทานรถไฟฟ้ามหานคร รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ทั้งสี่สายได้แก่ บริษัททางด่วน และรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี อี เอ็ม ผู้รับสัมปทานให้บริการรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรม เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง และรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน บริษัท อีสเทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัด หรือ อี เอ็ม บี หรือ อี บี เอ็ม นะครับ ผู้รับสัมปทานให้บริการรถไฟฟ้ามหานคร สายนคราพิพัฒน์ เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลือง และบริษัท นอร์เทลบางกอกโมโนเรลจำกัด หรือ เอ็น บี เอ็ม ผู้รับสัมปทานให้บริการรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี รวมทั้งบริษัท ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียว และสายสีทอง ได้จัดกิจกรรมพิเศษยกเว้นค่าโดยสารรถไฟฟ้าสำหรับคุณแม่ ที่เดินทางพร้อมลูกในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงคุณแม่แสดงตัวที่ห้องออกบัตรโดยสารเพื่อรับคูปองหรือบัตรโดยสารรถไฟฟ้าฟรี ในทุกสถานีตลอดระยะเวลาการเปิดให้บริการ โดยส่วนลูกชำระ ค่าโดยสารปกติ คุณลูกนี่ชำระปกติคุณแม่แสดงตัวแล้วก็แสดงบัตรประชาชนนะครับนั่งฟรีนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและส่งเสริมการเดินทาง ท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆรอบเส้นทางรถไฟฟ้าตลอดจนเป็นการส่งเสริมสร้างความผูกพัน ในสถาบันครอบครัวอีกด้วย นะครับคุณแม่นั่งฟรีนะนะแสดงตัวแสดงบัตรประชาชนนั่งฟรีครับวันนี้ คุณลูกก็จ่ายปกตินะครับ นายพลดูเลยก็เอาเรื่องเบาๆวันดีๆนะครับวันแม่แห่งชาติ มาฝาก ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ คุณแม่ทุกท่านด้วยก็ขออวยพรให้ คุณแม่ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ประสบแต่ ความโชคดี นะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปโชคดีร่ำรวยครับวันแม่แห่งชาติ ก็ขอฝาก กรอน ท้ายคลิป ลากันเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนายพลดูเลย ขอบคุณกำลังใจทุกท่านที่มอบให้นายพลดูเลย ด้วยดีเสมอมา ก็ขอให้ทุกท่าน เอฟ ซี สุดสวยสุดหล่อทุกบ้านทุกช่อง สุขภาพแข็งแรง โชคดีร่ำรวย ปลอดโรคปลอดภัย พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ